EQ เนี่ยสำคัญในยุคนี้มากขึ้น เพราะตอนนี้ที่มากคือคนฉลาดแต่ที่ขาดคือคนดี การที่เราจะรู้หรือไม่รู้ว่าเราเป็นคนที่เป็น EQ ยังไงเนี่ย สั้นๆก็คือเราต้องกลับไปที่เรารู้จักตัวเองแค่ไหน นักธุรกิจจะรู้จักคนอย่างกว้างขวาง แต่นักปราชญ์จะรู้จักตนอย่างลึกซึ้ง พัฒนา EQ เริ่มมาจากการกลับมาศึกษาที่ตัวเอง แต่จะให้ไปเพิ่ม บอกโอ้ได้ยินบ่อยแล้วเรื่องนี้ครั้งที่แล้วก็ได้ยินศึกษาตัวเองต้องทำยังไงจำไว้อย่างนี้ครับ ทุกอารมณ์เป็นอาจารย์ อารมณ์ไม่ใช่มารแต่ผ่านเข้ามาเป็นครูบาอาจารย์ของเรา อารมณ์ทุกอารมณ์เป็นอาจารย์ของเรา เนี่ยแหละครับคือตัวเริ่มการศึกษา EQ ที่ดีที่สุด หลาย ๆ ท่านที่เป็นนักธุรกิจที่พี่ไปเจอมาที่แบบเก่ง ๆ ระดับประเทศหรืออะไรเงี้ยจะบอกว่าเออ EQ สำคัญมากนะ EQ สำคัญกว่า เพราะว่าที่ที่เรียน Marketing ที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้คือใจตัวเองครับ ใจตัวเองเป็นมหาลัย Marketing สุดยอดแห่งมหาลัย Marketing คือใจตัวเองเนี่ยถ้าอยากเรียน Marketing